อ่ะเริ่มเลยครับ
สวัสดีคุณครูและคณะกรรมการทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆนักเรียนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอฝึกงานที่บริษัทเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ วัตถุประสงค์นะครับ หนึ่ง เพื่อนักศึกษาเองที่จะได้มีโอกาสเรียนรู้งานจริงก่อนจบ สอง เพื่อนำความรู้ความสามารถที่เรียนมา มาประยุกต์ใช้ในการทำงานจริง สาม เพื่อนักศึกษาเรียนรู้ขั้นตอนในการทำงานของสถานประกอบการจริง สี่ ได้รู้ถึงปัญหาของงานและแนวทางแก้ไขปัญหาของงานครับ บริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชนนะครับ ร้านเซเว่นรามอินทรากม สองจุดสอง ตั้งอยู่ซอยลาดปลาเค้าเจ็ดสิบแปด แขวงอนุสาวรีย์ เขตบางเขน กรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์สองสองศูนย์ ครับ อันนี้ประวัติย่อของเซเว่นนะครับ เซเว่นอีเลฟเว่นเกิดจากร้านขายน้ำแข็งเล็กๆ ในสหรัฐอเมริกา เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ได้ขยายเป็นร้านสะดวกซื้อเพิ่มสินค้าหลากหลายชนิด และเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บริษัทอีโตโยกาโดของญี่ปุ่น เข้ามาซื้อกิจการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ทำให้เซเว่นขยายสาขาทั่วโลก เครือเจริญโภคภัณฑ์ ซี พี นำเซเว่นอีเลฟเว่นเข้ามาเปิดสาขาแรกในประเทศไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เซเว่นอีเลฟเว่นในประเทศไทยประสบความสำเร็จอย่างมาก มีสาขากระจายอยู่ทั่วประเทศ ปัจจุบันเซเว่นอีเลฟเว่นเป็นร้านสะดวกซื้อที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีสาขากระจายอยู่ทั่วโลกและยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่องครับ ประวัติส่วนตัวนะครับ ผมนายแก้วมังกรกมมะแสง ระดับการศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาการจัดการธุรกิจค้าปลีก
สาขาวิชาการจัดการธุรกิจค้าปลีก
อ๋อ อันนี้โครงสร้างของร้านสะดวกซื้อนะครับ ผู้ช่วยผู้จัดการเขตคือคุณสาคร ผู้จัดการร้านคุณสาลิกาจันแดงนะครับ ผู้ช่วยผู้จัดการคุณพัสราพรขอเจริญ ผู้ช่วยผู้จัดการร้านครูฝึกพจนิสาส่วนทรงสน ผู้ช่วยผู้จัดการร้านสุธีคงขาว
ใจเย็นเย็นไม่ต้องรีบช้าช้า
โอเคครับ ครับ ครับ
รู้ว่าตื่นเต้น
ตื่นเต้นมาก อะไร ต่อไป
อ่ะต่อครับต่อ
ลักษณะงานที่ฝึกร้านเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ พนักงานเซเว่นมีหน้าที่คอยบริการลูกค้าภายในร้านสะดวกซื้อ ทั้งการยืนเคาน์เตอร์แคชเชียร์เพื่อต้อนรับและคิดเงิน รวมถึงอุ่นอาหารส่งกาแฟออคาเฟ่ พร้อมเสนอโปรโมชั่นงานภายในร้าน พนักงานจะเติมสินค้าตามจุดต่างๆ ทำความสะอาดร้านและอุปกรณ์ภายในร้าน ช่วงเวลาในการทำงานนะครับ จะแบ่งออกเป็นสามผลัด หนึ่ง ผลัดเช้าเข้างานหกโมงครึ่งเลิกงานบ่ายสามครึ่ง สอง ผลัดบ่ายเข้างานบ่ายโมงครึ่งเลิกงานสี่ทุ่มครึ่งและผลัดดึกเข้างานสี่ทุ่มเลิกงานเจ็ดโมงเช้า งานที่ได้รับมอบหมายนะครับ หนึ่ง ยืนเคาน์เตอร์แคชเชียร์เพื่อต้อนรับและคิดเงินให้ลูกค้า สอง เติมสินค้าบนเชลฟ์วางสินค้า สาม ทำความสะอาดพื้นที่ขาย สี่ ส่งสินค้าออนไลน์และเดลิเวอรี่ ห้า ส่งกาแฟออคาเฟ่และเครื่องดื่มเจสเป ปัญหาและอุปสรรคที่พบนะครับ หนึ่ง การสื่อสารภาษาไทยยังติดขัดในบางคำศัพท์ สอง ได้ทำเงินหายในเคาน์เตอร์แคชเชียร์เวลาลูกค้ามาคิดเงินเยอะ สาม การเดินทางไปทำงานในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนลำบาก เพราะยังไม่รู้ขนส่งสาธารณะ สี่ เคาน์เตอร์เซอร์วิสในเซเว่นบางรายการยังไม่สามารถทำเองได้ ครับ ประโยชน์ที่ได้รับนะครับ หนึ่ง ทักษะการทำงานเป็นทีมอย่างมีประสิทธิภาพ สอง การพัฒนาทักษะบริการลูกค้า สาม สร้างลักษณะสร้างเสริมลักษณะนิสัยให้เป็นคนตรงต่อเวลา และมีการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ สี่ เรียนรู้โปรแกรมต่างๆที่องค์กร นำมาใช้ในการทำงาน ห้า พัฒนาบุคลิกภาพช่วยสร้างความมั่นใจในการทำงาน การกล้าแสดงออกและการแสดงความคิดเห็นมากขึ้น หก ได้เรียนรู้ปัญหาและ สามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ จบการนำเสนอครับ คุณครูคณะกรรมการมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ
นะครับ กลับไปที่สไลด์แรก
หลังนี้เลย
ก็ในส่วนที่เป็นสไลด์นะครับ ก็ถือว่า ทำมาได้ค่อนข้างดีมากนะครับ ค่อนข้างโอเค
ครับ
ครูอยากถามว่าแขนเธอติดอะไร
อ๋อ อันนี้มันคือเป็นน่าจะเป็นเครื่องโพสครับ และผมตัด คัด background ออกมาเลยเป็นโป่งใสนี้ ผมเลยเอามาเปลี่ยนใส่ ครับ
อ๋อ ติดที่กราฟิก
ครับผม
เครื่องโพสมันค่อยไปติดตัวด้วย
ใช่ครับ
ก็เลยอยากได้แค่ตัวก็เลยต้องเอาอะไรมาแปะเพิ่ม
ครับผม ผมมีเวลาทำน้อยก็เลยเอาอันนี้ไปก่อน <laughs> ครับผม
กูนึกว่าติดนาฬิกาหรืออะไรแขนเทียมหรืออะไรยังไง
ครับ
นะครับ ก็ สำหรับ ครูนะครับในฐานะอาจารย์ประจำสาขาการจัดการธุรกิจค้าปลีกนะครับ ก็ดีใจนะครับที่นักศึกษานั้นได้ไปฝึกประสบการณ์ แล้วได้ความรู้ได้ประสบการณ์ ได้เจอปัญหาจริง
ครับ
ใช่ไหม
ครับผม
อ่าแล้วก็ได้แก้ปัญหาด้วยตนเองด้วยนะครับ ในส่วนของสไลด์ก็ถือว่าไม่มีคำผิดนะครับ ตั้งแต่ดูตั้งแต่สไลด์แรกยันสไลด์สุดท้าย ก็พิสูจน์อักษรมาแล้วนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ในส่วนการนำเสนอนะครับ บุคลิกภาพยืนโอเคนะครับ แต่พูดเร็วไป
อ๋อ
นะครับ คนฟังฟังไม่รู้เรื่องนะครับ แต่ก็เพราะว่าอาจจะตื่นเต้นครั้งแรก
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับผม
เออก็ให้อภัยได้นะครับ ครั้งแรก ครั้งต่อไปก็จะเป็นการนำเสนอโปรเจกต์ เราต้องปรับปรุงบุคลิกตรงนี้นะครับ อ่า ทีนี้คำกล่าวที่จะเปิดก่อน present ทุกอย่างนะครับ เวลาเราไป present เราจะไม่ใช้คำว่าสวัสดีขึ้นก่อนนะครับ ถ้ามีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ หรือคณะกรรมการ ให้เราใช้คำว่าเรียนคณะกรรมการทุกท่านที่เคารพ และถ้ามีรองผู้อำนวยการหรือรองคณะกรรมการก็เรียนรองไป แต่ถ้าไม่มีถ้าระดับเดียวกัน เราก็บอกว่าและสวัสดี นักศึกษาทุกคน หรือนักศึกษาที่น่ารักทุกคน กับผมนายแก้วมังกรกมลแสงวันนี้จะออกมา
ครับ
present นำเสนอผลการฝึกงานอะไรประมาณนี้ เข้าใจไหมครับ ไม่ใช่ขึ้นมาสวัสดีคุณครูที่เคารพเรียนนักศึกษาสลับกันไหมฮะ เออ นั่นแหละ เพราะฉะนั้นก็เข้าใจว่าเราตื่นเต้นนะครับ เออ เข้า เข้าใจว่าตื่นเต้นเมื่อคืนก็อาจจะไม่ได้นอนใช่ไหม
ใช่นอนนอนน้อยมากครับ
ตามงานใช่ไหม เออ แล้วทีนี้ไปที่ปัญหาที่เราไปเจอที่ร้าน เป็นปัญหาจริงๆใช่หรือไม่ ถูกไหมครับ
ครับอันนี้ปัญหาจริงๆนะครับ
อ่า ปัญหาข้อแรก อ่านสิครับ
อ่าปัญหาหรืออุปสรรคข้อแรกนะครับหนึ่งการสื่อสารภาษาไทยยังติดขัดในบางคำศัพท์ที่ไม่ชัดเจน
นี่แหละ แล้วเราแก้ปัญหาอย่างไร
อ่าให้ผู้ช่วยหรือว่าพนักงานในเคาน์เตอร์ train ให้ครับ train คำศัพท์ภาษาไทยให้
คำว่าเทรนนี่คือทำยังไง อธิบายขยายความ
อ่าตัวอย่างคนลาวจะติดในเรื่องของตัวซอช้างใช่ไหมครับผมก็ฝึกชอช้างชอช้างชอช้างทุกวันนะครับ
อ่า อ่า ทุกวัน
ครับ
แล้ววันนี้ทำชอช้างได้ดีหรือยัง
อ่าก็ต้อง <laughs> คิดว่าดีขึ้นแต่ก็อาจจะ
คิดว่าดีขึ้น
ครับ
ก็มีการพัฒนา
ครับ
นะครับ อ่า อันที่สอง
ได้ทำเงินหายในเคาน์เตอร์แคชเชียร์เวลาลูกค้ามาคิดเงินเยอะ อันนี้จังหวะที่ลูกค้ามา
อ่า
all in คิดเงินเรียนแถวคิดเงิน
อืม
อ่าสติมันก็จะรวนๆหน่อย ก็เลยว่าทำให้หลงหลงลืมลืม
ตัวนี้ไม่เกี่ยวกับเครื่องคิดเงินของเขาใช่ไหม
ๆไม่เกี่ยวครับ น่าจะขึ้นกับตัวเราที่อาจจะยังมีสติไม่มากพอ
วิธีการแก้ปัญหาของเราทำยังไงครับปัญหานี้
อาจจะต้องพักผ่อนให้เต็มที่ครับ
แค่นั้น
ครับนอนพักผ่อนให้เต็มที่น่าจะปัญหาอุปสรรคที่การทำงานก็มีแค่การพักผ่อนนี่แหละครับ
อืม ครูบอกว่าปัญหาในการทำเงินหายมีอยู่อย่างเดียว สติ ถึงเธอจะนอนเยอะ
ครับ
ถ้าเธอไม่มีสติก็มีค่าเท่าเดิม ใช่ไหมฮะ
ครับผม
อ่า เพราะฉะนั้นสติต้องมาก่อน สติต่อไปก็จะกลายเป็นความรอบคอบ พอมีความรอบคอบ แล้วเราก็จะจัดบริหารจัดการงานตรงนั้นให้ได้นะครับ มันจะมีประสิทธิภาพ อันนี้คือการแก้ปัญหาในข้อที่สอง ข้อที่สามครับ
การเดินทางไปทำงานในช่วงหนึ่งถึงสองเดือนยังลำบากอยู่ครับ
มันลำบากแบบไหน
เพราะว่าเราต้องจ้างวินมอไซค์หรือไม่ก็เรียกแอปขนส่งที่มันราคากลางๆสูงๆหน่อย แต่ถ้าเราขึ้นรถเมล์หรือรถบัสสาธารณะราคาแค่สิบบาทไปถึงที่ทำงาน แต่อันนี้เราจ่ายไปไปกลับวันละแปดสิบ
วันละแปดสิบ
ครับ
อืม
ระยะทางกี่กิโล
กี่กิโลครับ
ของผมอยู่ประมาณสี่กิโลไปกลับก็แปดกิโลครับ
ไปกับแปดโล
ครับผม
สี่กิโลเท่ากับที่ไปบ้านผม
อ๋อ โอเค วิธีการแก้ปัญหาของเธอเปลี่ยนไปขึ้นรถ
เมล์สาธารณะ
สารถเมล์สาธารณะ
ครับ
ตอนแรกขึ้นรถอะไรไป
วินมอไซค์กับแอปเรียกรถเช่นแกร็บกับโบ
แต่แพง
แพง
อ่า ดี นี่คือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แล้วก็แก้แก้เป็นระยะยาวได้เลยถูกไหมฮะ
ครับ ครับผม
อ่า ดีมาก ข้อสี่
เคาน์เตอร์เซอร์วิสบางรายการยังไม่สามารถทำเองได้ เช่นการจองตั๋วรถเมล์แล้วก็จองตั๋วคอนเสิร์ต
อืม
อันนี้ยังไม่รู้ระบบไม่สามารถทำเองได้
อืม แล้วถ้าเราอยากทำเป็น เราจะทำยังไง
ต้องหมั่นหมั่นดูก่อนแล้วก็ขอทำขอทำเองบ้าง
อืม อืม
ครับผม
หมั่นดูแล้วขอทำ
ครับ
เราที่จริงเราต้องไปขอความช่วยเหลือเขาให้เขาสอนงานตรงนี้ให้ เพราะเราเป็นนักศึกษาฝึกงานอยู่แล้วนะครับ อ่า พี่ครับผมอยากทำส่วนนี้เป็นนะครับเราก็ขอเขานะครับ
ครับ
พี่ครับช่วยสอนผมหน่อยได้ไหมครับ อะไรประมาณนี้
ครับผม
นะครับ เออ ตรงนี้ก็ก็ไปเพิ่มเติมนะครับ ก็ได้อยู่นะครับ อ่า สำหรับครูมีเพียงเท่านี้นะครับ ครูบีเพิ่มเติมไหมครับ
ก็จะถามเหมือนอเล็กเนาะที่ถามไปก็คือรอบที่แล้วความรู้สึกเราอะระหว่างฝึกงานที่ไทยกับที่ลาวแตกต่างกันไหมคะ
อีกเสียง
สักครู่ขอโทษนะครับ ความรู้สึกครับ อ่าแตกต่างมากเลยครับที่ที่บ้านที่ประเทศเราก็จะคุ้นเคยวัฒนธรรมตัวเองมากกว่า การอยู่ก็จะง่ายกว่าการพูดคุยกับเพื่อนๆเรื่องภาษาก็จะชัดเจนกว่าบริการลูกค้าได้เต็มที่กว่า แต่มาที่นี่ก็จะดีอย่างหนึ่งที่ได้สวัสดิการเยอะกว่า ครับ แล้วก็ได้ประสบการณ์ในเคาน์เตอร์เซอร์วิสที่ประเทศลาวไม่มีแต่ที่ประเทศไทยมีการขนส่งเดลิเวอรี่ที่ประเทศไทยมีแต่ที่ลาวยังไม่มี ประมาณนี้ครับ
โอเค
เงินเดือน
เงินเดือน
เงินเดือนที่ได้
น้อยสุดมากสุด
น้อยสุดได้ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เยอะสุดได้ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทครับ
อืมแล้วที่ลาวล่ะเขาให้เท่าไหร่
ที่ลาวได้ประมาณ
สามพัน
หก หกพันได้ หกพันถึงแปดพัน อันนี้รวม โอ ที ด้วย
อ๋อแล้วถ้าไม่รวมประมาณหกพัน
สี่พัน ห้าพัน ได้ ครับ
โอเคครับ
โอเคมีอะไร
เดี๋ยวเพิ่มเติม อ่ะทีมต่อไปเชิญครับ
ครับขอบคุณมากนะครับ